สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้งานหน้าจอคอมหรือหน้าจอมือถือบ่อยๆนะครับ เราขอแนะนำแว่นตัวนี้เลยนะครับ ที่จะมาพร้อมกับเลนส์บลูบล็อคออโต้แว่นสำหรับกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมหรือหน้าจอมือถือบ่อยๆนะครับสำหรับเลนส์บลูบล็อคออโต้นะครับจะเป็นเลนส์ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันแสงสีฟ้าที่จะออกมาจากหน้าจอคอมหรือหน้าจอมือถือนะครับสำหรับแสงสีฟ้านะครับจะส่งผลกระทบต่อดวงตาโดยตรงไม่เกิดอาการแสบหรืออาการเคืองตานะครับหรือระยะยาวอาจจะทำให้เกิดอาการจอประสาทตาเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นทางร้านเราขอแนะนำแว่นตัวนี้นะครับที่สามารถตัดแสงสีฟ้าที่ออกจากจอคอมหรือจอมือถือเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ทำงานออฟฟิศหรือพนักงานที่ใช้งานหน้าจอคอมบ่อยๆนะครับและหากลูกค้าท่านใดนะครับที่มีอาการออกแดดแพ้แสงหรือแสบตานะครับแว่นตัวนี้เป็นเลนส์ multi-coat นะครับเวลาออกแดดเลนส์จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำสามารถป้องกันแสง UV ถึง 400 เลยนะครับใส่ออกข้างนอกสบายตาแน่นอนตัดปัญหาเรื่องการพกแว่นกันแดดไปได้เลย หากลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ทราบค่าสายตาของตัวเอง ทางร้านของเรามีบริการตรวจเช็คค่าสายตาให้นะครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับไม่สะดวกในการเดินทางมาที่หน้าร้านของเรา ทางร้านของเราสามารถตรวจเช็คค่าสายตาคร่าวๆตามอายุให้อยู่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคอมเมนต์อายุตัวเองไว้ที่ใต้โพสต์ได้เลย สั่งซื้อตอนนี้นะครับจากราคาเต็ม 4,990 บาท เหลือเพียง 990 บาทเท่านั้นนะครับที่พิเศษนี้สำหรับลูกค้า 50 ท่านแรกที่กดสั่งซื้อนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่พิมพ์ว่าสนใจไว้ใต้คอมเมนต์นี้ รับของแถมฟรีมูลค่า 590 บาทเลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดรีบสั่งซื้อกันนะครับ